สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอร์ เช่นเคย เช่นเคย คิดถึงคิดถึงครับ นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่านเช่นเคย และต้องขอขอบคุณครับ คนดังใจดีอาจารย์ประดับ แห่งแม่กองนะครับ ขอบพระคุณมากๆ อาจารย์ประดับใจดีมากครับ ง่ายๆเลยครับ ข้อมูลเรื่องพระเหรียญคณาจารย์ต่างๆ โดยเฉพาะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี อาจารย์ประดับมีพระเยอะมาก และมอบให้บิ๊กแอดมาเป็นจำนวนหลายองค์หลายองค์สุดยอดทุกองค์ และองค์นี้ก็เป็นหนึ่งในที่อาจารย์ประดับมอบให้ครับครับท่านสมาชิกเพื่อนๆนะครับ อยากได้อยากมีพระหรืออยากทราบข้อมูล ก็นี่ผมให้เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ประดับเรียบร้อย หรือจะไปหาท่านก็ได้นะครับ ที่วัดช่องลม แม่กองสมุทรสงคราม เจอแน่พบแน่ได้พระได้ข้อมูลเป็นสิริมงคลอย่างปิติอย่างประทับใจแน่นอนครับฝากไว้นะครับ ไปฟังไปชมเรื่องราวของพระองค์นี้บารมีศักดิ์สิทธิ์แห่งหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี ทั้งเหรียญทั้งพระผงและอื่นๆ และพระผงพุทธคุณองค์นี้ก็เช่นกัน ขอท่านทั้งหลายมีความศรัทธาเท่านั้นเอง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เดินทางไปทั่ว ไม่เคยมีอุบัติเหตุ มีให้เห็นว่าแคล้วคลาดปลอดภัย แต่ผู้ที่มีเหรียญนี้ ลูกศิษย์ที่มีเหรียญนี้ต่างแคล้วคลาดปลอดภัยมา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของโชคลาภขอพร ก็สำเร็จและมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆ กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับ ใช้ต้องรบกวนใช้วิจารณญาณอย่าง เรียกว่าส่วนบุคคลจริงๆครับ สรุปว่าเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมนี้พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างยิ่งใหญ่เข้มขลังทีเดียวนะครับ ท่านใดมีประสบการณ์ก็ครับเขียนมาได้นะครับ ผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในรายการต่อไปนะครับนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เรามีเหรียญของท่านก็ไม่ลืมคำสั่งสอนของท่านที่ให้เราลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที ถึงคราวคับขันนะครับ ตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร จะได้โชคดีสมความปรารถนาครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดี อันเนี้ยโอ้โหคุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆ วันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ